ตรงไปเรื่อยๆ บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าสู่ดาวคะนอง ถนนพระราม9 อีก 10 กิโลเมตร
ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วนมาจาก แถวพระราม9นะครับ ดินแดงนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ก็ออกมาขับแก๊ปอีกวันหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ฝั่งถนนพระราม3นะ อาจจะขึ้นสะพานพระราม9นะครับ ข้ามไปทาง ดาวคะนองนะ ไปลงพระราม2นะครับ บรรยากาศยามบ่ายนะครับ บ่าย 3:15 นาทีนะครับ วันเสาร์ที่1นะ วันนี้วันหวยออกนะครับงานก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขับแก๊ปนะครับ ก็ได้วิ่งงานประมาณ อันนี้น่าจะเป็นเที่ยวที่4นะของวันนี้นะครับ สะพานพระราม9นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสะพานทศมราชัน สะพานคู่ขนานนะครับ คู่ขนานกันไป ภาพก็อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ จริงๆถ้าถ่ายช่วงบ่ายนี่มันจะต้องถ่ายขาเข้านะ ถ้ามาถ่ายขาออกแบบนี้นี่ มันมืดนะครับ ดีว่ายังมีแสงแดดนิดหน่อยนะ สะพานพระราม9นะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่รู้ว่า ฝุ่นหรือเมฆหรือว่าหมอกนะครับ มองไปมันก็เป็น ขาวๆนะ เป็นหมอกหรือว่าเป็นฝุ่นนะ นี่ครับ อันนี้ก็มืดเลยนะ ทางด่วนชั้นที่3นะครับ ด้านบน
ใช้เลนขวาแล้วขับต่อไปเรื่อยๆ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 2 แล้วก็ลงสู่ระดับพื้นดินนะครับ นี่ลงจากสะพานมา ก็ลงตรงพื้นพอดีเลยนะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูนะครับทางยกระดับ ทางด่วนนะครับ ทางด่วนแบบคว่ำกันเลยนะครับนี่ชั้นที่1ที่2ที่3นะ ชั้นที่1นี่เป็นทางวิ่งธรรมดาปกตินะครับ ชั้น2นี่เป็นทางด่วนชั้น3กำลังสร้างอยู่ จุดนี้นี่จาก ตีนสะพานพระราม9ลงมานี่ไปถึงด่านดาวคะนองนะครับถนนพระราม2เนี่ย จะได้เปิดใช้ตอนไหนก็ยังไม่รู้นะครับตรงนี้จุดนี้นะอาจจะ ปีหน้านะครับ อาจจะประมาณปลายปีหน้านู่นแหละนะ ปลายปี69นะหรือว่าปี70กันเลย ตอนนี้เขาก็เปิดให้วิ่งกันแล้วนะครับ จากกาญจนาภิเษกออกพระราม2นะไปทางใต้นะครับ จากมอเตอร์เวย์สาย9นะครับวิ่งออกไปสมุทรสาคร ขึ้นทาง มอเตอร์เวย์ M82 ไปเลยนะ ไม่รู้ว่าวันงวดนี้นี่หวยจะออก82หรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าออกนี่น่าเสียดายนะเราว่าจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ นี่ก็บ่าย 3:30แล้วนะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก1 กิโลเมตรจากนั้น
นี่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ยังเหลือเยอะนะครับนี่
มุ่งหน้าไปทางถนนพระรามที่
เสาขึ้นมาแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่คานนะครับ
2
ใส่คานขวางแล้วก็ใส่คานทางวิ่งอีกนะ เนี่ย ด้านขวานี่จะเป็นด่านดาวคะนองนะครับข้างล่างนะ จุด
อีก 400 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา
จ่ายเงินนะครับ
มุ่งหน้าไปทางถนนพระรามที่2 สมุทรสาคร
นี่นะครับ ไปพระราม2 ก็ชิดขวานะครับใครจะไป
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายถึงทางแยก
ดาวคะนองบางปะแก้วสุขสวัสดิ์ก็ชิดซ้ายไป
ตรงไปทางถนนพระรามที่2 สมุทรสาครอีก 5 กิโลเมตร
ตอนนี้ก็มาลงถนนพระราม2นะครับ แล้วก็ไปออกกาญจนาภิเษกนู่นเลย ก็ รีวิวจากนู่นนะครับ ขึ้นสะพานพระราม9นะครับมาลง ถนนพระราม2นะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ก็เหลืองานเก็บด้านล่างนะครับ เนี่ย ขอบทางด้านขวานี่ก็ทำแล้วนะ เหลือลาดยาง นะครับ ลาดยางมาตอยปรับผิวถนนใหม่แล้วก็เปิดเพิ่มมาอีก1เลนนะเลนขวา ถ้าเขาจะเปิดให้ใช้นะครับก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับขึ้นไป ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปลงแถวบางขุนเทียนนะครับโลตัสพระราม2เนี่ย ตรงนี้คืนเลนขวาให้แล้วนะครับ ลาดยางมาต่อยอย่างดีเลย ขับนิ่มเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่แถวบางมดนะครับ โรงพยาบาลบางมดนะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันลอยกระทงนะครับ วันนี้วันที่1นะไม่รู้ว่า ปีนี้เขาจะจัดงานกันหรือเปล่านะครับลอยกระทง ลอยกระทงนี่ก็เป็นประเพณี ของไทยนะครับมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์นะครับ เป็นประเพณีของบรรพบุรุษ มีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะ คำนี้ที่เขมรเขาชอบพูดกันนะ นี่ครับถ้าขึ้นจากตรง บางมดมานะครับ ถ้าไม่ลงตรงนี้ก็น่าจะไปลงตรง ไอ้ตรงนั้นมันไม่มีที่ลงนะ ตรงหน้าโลตัสนี่ มันเป็นทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อยู่แถวท่าข้ามนะครับแถวศาล
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
เจ้าแม่ จงอางนะครับ อยู่ด้านขวานะครับศาลเจ้าแม่งูนะ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นเซ็นทรัลพระราม2ภาพไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับมันถ่ายย้อนแสงนะ จะมืดนะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
พี่น้องก็บอกว่าภาพนี้มืดไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งกล้องมันก็เก่าแล้วนะครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนกล้องใหม่อยู่ นี่นะครับเลนขวาสุดนะครับ ลาดยางใหม่เอี่ยมนะครับขอบทางนี่ทำอย่างหนาเลยนะ
ไปเรื่อยๆ 100 เมตร จากนั้น
ขอบปูนด้านขวานะครับ
ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่2
อยู่หน้าเซ็นทรัลนะครับนี่เซ็นทรัลพระราม2โอ้ให้วิ่งกันเปิดให้วิ่งแล้วนะครับนี่เลนขวาสุดนะ
อีก 300 เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่2
ลาดยางใหม่เอี่ยมนะครับนี่ ใครกลับบ้านช่วงปีใหม่นะครับเส้นทางนี้ไปทางใต้นะครับ
อีก 100 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ขับสบายเลยนะ มาถึงตรงนี้ก็จะเบี่ยง
ตรงไปเรื่อยๆอีก 2 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้แถวแยกหัวกระบือนะ เชื่อมต่อกับ ของ หน้า สำนักงานเขตนะ นี่ครับ ทางซ้ายนะครับถนนบางขุนเทียนแยกหัวกระบือนะ โอ้แถวนี้ก็มีฝนตกหนักเหมือนกันในน้ำขัง อยู่เลนซ้ายสุดนี่น้ำขังน้ำนองเลยนะ ก็เก็บบรรยากาศถนนพระราม2นะครับ ขาออกนะครับจากนู่นในสะพานพระราม9นะครับ มาออกกาญจนาภิเษกนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ตรงนี้มีแต่ทางขึ้นนะครับตรงนี้ทางขึ้นฝั่งนี้นะ
400 เมตร เลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ขึ้นอย่างเดียวนะครับนี่ขึ้นไป ขึ้นข้ามนู่นไปเลยนะ ข้าม วงแหวนกาญจนาภิเษกไปเลย ตอนนี้เขาทำอยู่ด้านบนนะทำพวก ติดตั้งหลอดไฟเสาไฟ
อีก 100 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ลาดยางนะครับ จุดนี้ก็จะสร้างแบบข้ามไปจาก ฝั่ง ท่าข้ามนะครับไปทางฝั่ง บางกะดีนะฝั่งทางนี้นะครับจาก แต่ผมก็จะออกซ้ายตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตร จากนั้นเบี่ยงซ้าย
สวัสดีครับ